S นี่โอ้โห นี่ก็ไม่ธรรมดาครับใหญ่เหมือนกันว้านี่ ใหญ่มากนะครับ โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับผม aunคนหลงป่าครับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับผมอยู่ท่ามกลางบรรยากาศน้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งน้ำสีน้ำนะครับผมขุ่นมากนะน่ากลัวมากนะน้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่ไหลแรงนะครับตรงนี้มันจะเป็นหาดทรายเลยนะครับนี่ ก็วันนี้ผมยังอยู่กับนะครับ คุณแมนคนเดินป่านะครับ โอ้นี่ครับ วันนี้นะเราจะนะครับมาหาหน่อไม้ไร่เนาะนะครับ ผมจะพามาหาหน่อไม้ไร่นะครับ
แห้งมาแล้ว
จะโอ้โหสวยมากเลยเนาะนี่ครับ
อ้วนแล้วนี่
คือหน่ออ้วนมากเลยนะอ้าวอันนี้คือหน่อไม้อะไรครับ
มันไม่ไล่ครับ
ไปกลับบ้านครับ
ออกมา5 บาท 1 บาททุกเรื่องนะ
<laughs> โอเคครับผมไปนะ โอ้แต่หน่อสวยมากเลยเนาะ
นี่
ครับกอเดียวก็พอแกงกันนะครับผม
นี่ตัวนี้ด้วยนะ นี่ ตัวนี้ด้วยนะนี่โอ้ จะต้องขุดเอานะครับมันลึกแล้ว
เนาะมันยิงทรายผมนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวคุณไปฝั่งนั้นนะ
ได้ครับ
ตรงนี้ผมสัมปทานแล้วนะ
โอเคเราแยกย้ายกันนะครับผม ผมดูกันนะว่าใครจะได้เยอะนะครับ
ไป
ก็เดี๋ยวผมจะให้คุณแมนนะครับคนเดินป่าไปฝั่งนี้นะครับนี่เลาะไปฝั่งนี้นะครับส่วนผมนะครับคนหลงป่าจะไปฝั่งนี้นะครับ ก็ ตอนนี้เห็ดตอนนี้ หน่อไม้ไร่กำลังออกเนาะ เราก็หานะครับเลาะๆนะครับริมน้ำตกลงไปนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะ แต่สีน้ำก็แอบน่ากลัวนะครับ เหมือนน้ำป่าจะมาเนาะถ้าฝนตกนี่คือไม่กล้าเข้าใกล้นะครับเนี่ย ก็ป่าด้านข้างน้ำตกนะครับค่อนข้างที่จะรกนะครับต้องเดินระมัดระวังนะครับ โอ้มาดูกันนะฝั่งไหนจะหมานกว่ากันนะครับแต่ฝั่งผมทำไมยังไม่เห็นอยู่นะ แต่ฝั่งคุณแม่เนี่ยคือได้ไปหลายหน่อแล้วนะครับ เหมือนจะมีคนขุดเอาแล้วหรือเปล่านะครับฝั่งนี้ ผมมาเจอหน่อแรกแล้วครับ หน่อนี้หน่อใหญ่มากครับ ดู ว้าวนะครับขาวอวบนะครับผมโอ้โห หักก่อนนะ โอ้โห นะครับ หน่อนี้ใหญ่มากนะครับโอ้ก็คือเดี๋ยวผมต้องซ่อมไปด้วยนะครับซ่อมก็คือเดี๋ยวจะตัดปลายไปด้วยนะเดี๋ยวมันจะแทงถุงทะลุนะครับ เราค่อยๆหาไปเนาะ วันนี้นะครับ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะช่วยลดน้ำหนักด้วยนะครับ นี่ครับก็จะให้เหลือประมาณนี้นะครับผม ก็คือทำให้เบา เบาให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ คือผมเดินมาฝั่งนี้นะครับ อยากบอกว่าจุดนี้นะครับ โอ้โห สวยงามอลังการมากเลยนะ โอ้ยผมมาไม่ทันนะครับนี่อันนี้เป็นรอยเขาสับเอาไปนะครับ โอ้โหเสียดายมากหลายหน่อมากนะครับที่เขาสับไปนี่ ครับโอ้รอยยังใหม่ๆสดๆอยู่นะครับน่าจะหาไปวันนี้หรือเปล่านะผมว่า ไม่เหลือไว้ให้ผมเลยนะ โอ้ตายแล้วครับ จุดด้านบนนะครับน้ำใสมากเลยนะ เฮ้ยบรรยากาศดีจังเลยครับจุดนี้ โอ้โหน้ำใสมากๆเลยครับตัวนี้ โอ้ ตรงนี้เหมือนเป็นตาน้ำไหลออกมาเลยนะครับน้ำใสมากเลยนะ นี่ครับกว่าจะเจอได้แต่ละหน่อนะครับ ก็คือจะเหลือแค่หน่อที่แบบ หายากๆนะครับไว้นะ โอ้ เนี่ยครับ อุตส่าห์ถือถุงกระสอบมานะครับ <laughs> เพิ่งได้2หน่อเองนะครับ คุณแมนไม่รู้ฝั่งนู้นจะได้เต็มกระสอบหรือยังเนาะ แต่ฝั่งผมนะครับมีคนหาไปแล้วนะเสียดายมากๆ โอ้สวัสดีครับ โอ้เริ่มเห็นแล้วนะครับหน่อนี้กำลังสวยเลยนะครับ S นี่โอ้โหนี่ครับ เห็นกอละหน่อ ทางค่อนข้างที่จะชันนะครับ ผมเดินลงมานะครับกะว่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นดินทรายโอ้โหโอ้โหลึกมาก โอ้ นะครับคือดินทรายเนี่ยลึกมากเลยนะครับ โอ้โหไอ้นั่นแหละอันตรายนะต้องเดินระมัดระวังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้บงนะครับผมจะไม่ใช่หน่อไม้ไร่นะโอ้แต่หน่อสวยมากเลยนะครับ นี่นะผมต้องขุดลงไปก่อนนะเผื่อด้านล่างนะครับเป็นหน่อแบบขาวๆอวบๆเนาะโอ้ นี่ครับ ไม่ได้หน่อไม้ไร่นะครับก็เอาหน่อไม้บงกันนะครับโอ้โห หน่อใหญ่มากเลยนะครับเกือบเท่าแขนผมเลยนะครับ นี่ ลายสวยงามมากนะนี่ครับ หน่อนี้ด้วยนะครับ ด้านในยังเป็นหน่อเล็กอยู่เนาะโอ้ย สวยงามครับผม เดี๋ยวขุดให้ดูข้างล่างนะครับ ว้าว นี่ครับ โอ้โห ต้องซ้ายสองมือหักนะครับ โอ้ หน่อใหญ่มากครับ นี่ครับ มาเจอหน่อนี้หน่อยเป็นไงครับ โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก นะครับหน่อเดียวอิ่มเลยครับ ตอนขากลับนะครับผมจะเดินเลาะนะครับ ด้านล่างลำธารกลับไปเรื่อยๆเนาะ พอด้านบนนะผมปีนเขามาฝั่งนู้นแล้วนะครับ โอ้ แต่ก็เดินยากอยู่นะครับ เป็นโขดหินน้อยใหญ่เต็มเลยเนาะ นี่ครับหน่อใหญ่ๆอวบๆนะครับโอ้โห หน่อนี้ก็ไม่ธรรมดาครับใหญ่เหมือนกันว้านี่ แล้วก็ มีหน่อที่ฝังในดินนะครับแล้วก็จะมีหน่อนี้อีกนะครับ นี่ โอ้ หักยากมาก โอ้โหหักได้นิดเดียว เสียดายมาก ครับ ครับก้อนนี้ ใหญ่มากนะครับ อันนี้เล็กเกินไปนะ จุดนี้3หน่อนะครับ โอ้โห จุดนี้กำลังออกนะครับ4หน่อเลยนะ โอ้โห สวยงามมากครับหน่อนี้ โอ้ ฝั่งนี้นะครับหน่อใหญ่มากเลย ลื่นมากนะครับ มันไม่ ไม่เข้าโอ้มันแก่แล้วครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาถึงน้ำตกแล้วนะครับ ด้านบนแล้วนะ คุณแมนไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ น่าจะไปนั่งรอด้านบนนะครับผม เฮ้ยน้ำเยอะขึ้นหรือว่าเท่าเดิมเนาะ โอ้ มาถึงนานยังครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
มันดูรองเท้าผมเดี๋ยวไปต่อไม่ได้แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
นะ
โอ้โห
นะครับ โอ้
อันนี้หน่อไม้อะไรนี่
น่าจะเป็นดอกไม้บงอะไรไม่รู้ครับ
โอ้ได้เยอะอยู่นะ
คือข้างบนน่ะไม่มีเลย มันมีแต่รอยคนสับ
อ๋อ
ผมต้องได้เดินลงไปด้านล่างนะครับ
ผมก็ได้ไม่เยอะนะเนี่ย
โอ้พอได้แกงโอ้
ไม่เอาเยอะครับกลัวหนักกว่าเราจะเดินทางลงเขาอีกเนาะ
ใช่ผมแบกมาหนักมากเลยนะ โอ้นะ
เอาแต่พอกินครับ
ครับผม โอเคเนาะนะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับการมาหาหน่อไม้ไร่นะหน่อไม้ไร่นะครับของอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครเนาะก็เริ่มออกแล้วนะครับ เนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามคุณแมนคนเดินป่านะผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ